งแตงแตงแตง แตง แตงแตงแตงว้าว
เปิดเร็วๆเปิดเร็วเปิดอันนั้นน่ะเร็ว แล้วเราให้เบนถืออันนี้โยก
อืม
<laughs> มาแล้ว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 
ภาพพจน์เรามัน
มาเร็วเบนทำเร็ว
ถืออันนี้ด้วยสิ
นะ
โยกด้วย
มันละลายหมดแล้วเนี่ย
มืดจังเลย
ต่อ
<laughs>
โอ้โห
ให้โตไวๆและเลิกอมข้าวอุ๊ยแสงนี่นี่นี่
กินแล้ว
อ่าอวยพรสิ
เออ น้องเบนตัวไวๆห้ามอมข้าวนะกินให้หมดเลยไอติม
<laughs>
นี่มะขามก็มี
ชาเขียวอร่อยสุด
มะขามเร็ว
อร่อยที่สุดแล้ว
นี่คือกู <laughs> อ่ะ
มืดอะ
มืด